นี่รู้ไหมว่า ถ้าได้สารภาพรักกับคนที่เราชอบหน้ากระจกบานนั้นของโรงเรียนแล้วก็ คือว่า ความรู้สึกนั้นจะสมหวังด้วยล่ะ ซูซูชิโร่มิสกิ ผมชอบคุณครับ ซีรีส์ใหม่ชายหญิงในร่างเดียว นางเอกสุดแกร่ง เลิฟคอมเมดี้รูดม่าน เปิดฉาก อายุ เพศ บ้านเกิด อุปสรรครักเยอะแยะไปหมด ดราม่าเปลี่ยนร่างของเขาและเธอเริ่มขึ้นแล้ว ตอนที่1เปลี่ยนร่าง ช่วยเป็นแฟนกับผม โทษนะ ไม่ได้หรอก หา ยังพูดไม่จบเลยนะ ทำไมกันล่ะ ถามว่าทำไมเหรอ เพราะมันเป็นไปไม่ได้แง่อยู่แล้วสิ ฉันน่ะเป็นผู้ชายนะเฟ้ย ฮะ อ่ะ แหกตาดูซะ มัธยมปลาย ไทชู ปี1ห้อง2 ซูซูชิโร่ มิสกิ นักเรียนชายของแท้แน่นอน อ้าว เข้าใจแล้วใช่ไหม เพราะงี้แหละ ถึงได้ตอบรับความรู้สึกของนายไม่ได้ไงล่ะ เหี้ยอะไรเนี่ย ผมไม่ถือครับ ความน่ารักไม่มีคำว่าเพศมากั้น เป็นพรมแดนหรอกนะครับ เฮ้ยเฮ้ย แต่ถ้าคิดมากขนาดนั้นแล้วก็เปลี่ยนมันซะก็หมดเรื่องเลยสิ พอเรียนจบเมื่อไหร่ เราก็ไปด้วยกันเถอะครับ เฮ้ยเฮ้ยจะพากูไปไหนเนี่ย ไปประเทศไทยไงล่ะ เลิกบ้าได้แล้วไฟ ขอบคุณที่สัมมนาคุณครับท่าน อย่าได้เฉียดเข้ามาใกล้อีกเป็นครั้งที่สองเชียวนะ ทำไมอ่ะ ในที่สุดก็เจอจนได้ เจ้ามนุษย์นี่แหละ ทำไมวันๆเราถึงได้เจอแบบนี้อยู่เรื่อยเลยนะ พ่อของเราเป็นคนที่เข้มงวดมาก พ่อของเราเป็นคนที่เข้มงวดมาก พ่อซึ่งผู้ที่เลี้ยงเรามาเองโดยลำพังเพียงคนเดียวตั้งแต่ที่แม่เสียไปแล้วนั้นได้พูดอยู่เสมอแหละว่า คงรู้นะมิสกิ ผู้ที่เป็นลูกผู้ชายตระกูลซูซูชิโร่ไม่ว่าจะต้องตกสถานการณ์แบบไหน ก็ห้ามแสดงความอ่อนแอให้คนอื่นเห็นเด็ดขาดจงเข้มงวดกับตัวเองรับรู้ว่านี่คือเส้นทางของผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะอยู่รอด ฉันน่ะใครต่อใครต่างก็ยอมรับว่าเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งทั้งที่คิดแบบนั้นแล้วแท้ๆเชียว เอาละงั้นซูซูชิโร่คุงก็รับบทเป็นองค์หญิงสโนไวท์แล้วกันนะจ๊ะ ต้องน่ารักสุดๆแน่ๆเลย ตายจริงเธอเป็นผู้ชายเหรอ ไม่รู้เลยนะเนี่ย หุ่นดีกว่าผู้หญิงซะอีกนะ ชอบครับจะช่วยคบกับผม ผมเป็นผู้ชายวะครับ เอ๊ะ วันนี้สารภาพกี่คนเข้าไปแล้วนะเนี่ย อุตส่าห์หวั่นไว้ว่าสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปแล้วจะไม่ได้เจอแบบนี้อีกแล้วแท้ๆเชียว ที่ไหนได้เข้าม.ปลายมาไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้น้อยลงเลยสักนิดเดียว คนเดียวที่มีสำนึกกับเขาบ้าง ถ้าจะว่าไป ทาคิรุ หน้าดำคร่ำเครียดอะไรนักหนากันฟะ สาวนัดเจอไม่ใช่เหรอ แล้วเป็นสาวแบบไหนกันล่ะเฮ้ย ตัวผู้ <laughs> อย่าหัวเราะสิ <laughs> เลิกละ โทษทีโทษที เฮ้ย แต่ก็ดีออกนะ ประเด็นคือเขามองว่านายน่ารักดีไม่ใช่เหรอ ไม่คิดว่าชีวิตได้เปรียบจะตายมั่งหรือไงอ่ะ อย่างเงี้ย เรื่องนั้นอ่ะ ไม่ละ ฉันเป็นผู้ชายนะ ถ้าได้เปรียบแล้วต้องยอมถูกมองว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยแหงอยู่แล้วว่าแค่ครั้งเดียวก็ไม่อ่ะ คิดมากจริงวุ้ย หมอนี่ชื่ออิชิมอนจิ ทาเครุ เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสมัยเด็กเลย เพราะคบกันมาตั้งแต่ชั้นประถมแล้ว เขาปฏิบัติกับฉันเหมือนเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง เป็นเพื่อนที่สำคัญที่สุด เอาเถอะสบายใจได้ อย่างน้อยมิสกิจะเป็นผู้หญิง สักแค่ไหน ฉันก็ไม่บอกรักนายหรอกนะ <laughs> มันก็แน่อยู่แล้วสิ เออ งั้นเอานี้มะ นายก็หาแฟนสิวะ หา เพราะนายอยู่คนเดียวถึงได้ดึงดูดพวกมันยังไงล่ะ แต่ถ้านายมีแฟนต่อให้มันเป็นใครก็คงไม่คิดจะมาสารภาพรักกับนายแล้วล่ะ นะนายเนี่ยนะ แฟนเนี่ยมันไม่ใช่จะหากันง่ายๆสักเมื่อไหร่กันเล่า ไม่มั้งด้วยหน้าตาของนายไอ้เรื่องเนี้ยมันก็หมดห่วงไปได้เลยอะแล้วบ้านของมิสกิก็เป็นตระกูลที่ขึ้นชื่อด้วยความร้ายกาจของศิลปะป้องกันตัวอีกด้วย แล้วไว้ใจได้เลย เพราะฉันเองก็จะช่วยอีกแรง มั่นใจได้เลยว่าไอ้พวกที่คอยวนเวียนอยู่มองกันใหม่อีกครั้งได้แน่ เห็นมั่นใจเต็มที่แบบเนี้ยไหนบอกหน่อยสิว่าจะทำยังไงล่ะ จะลองพูดให้ฟังแล้วกัน นายก็มีคนที่ชอบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ รู้ได้ไงฟะ <laughs> อย่าเอาไปบอกใครแล้วกัน ฟูจิซูซูจิโร่คุงว้าโอ้โย ฟูจิวาระคุยอะไรกันอยู่เหรอทั้งสองคน ทำไมฟูจิวาระซังถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ อะใจร้าย หรือว่าซูซูจิโร่คุงลืมไปแล้วใช่ไหมว่างานของคณะกรรมการห้องอ่ะยังค้างอยู่เลยนะ อะเอ๊ะอ๋อโทษทีโทษที ก็ว่าไปนะ จริงๆแล้วคาบเรียนสลับนักเรียนใหม่ของสัปดาห์หน้าได้อยู่กลุ่มเดียวกันด้วยล่ะ นี่กำลังจะดูอยู่พอดีเลย ก็เลยคิดจะมาชวนดูบทเรียนด้วยกันน่ะ ให้มันแน่ใจซะหน่อยนะ แต่ว่าลืมเรื่องงานกรรมการห้องไปจริงๆสินะเนี่ย ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ ครับ เพราะของอย่างเงี้ยมันสำคัญที่ทั้งสองฝ่ายจะช่วยกันหรือเปล่าต่างหากแล้วเนาะ จริงด้วยสิเนาะ เฮ้ยนึกแล้วไอ้หมอเนี่ยมันดูออกง่ายจริงๆสิ ให้ตายสิพ่อผ่า อิจิมอนจิคุงล่ะว่ายังไง ดูด้วยกันไหม เอ๊ะ ฉันเหรอ ไม่ละ ฉันอะไม่ถนัดเรื่องการตัดสินใจไอ้พวกที่ต้องไปดูให้ดีแบบเนี้ยสักเท่าไหร่หรอกนะ พวกเธอสองคนน่ะ ดูกันเองเลยเถอะ อะงั้นหรอกเหรอ เอ้ย ไม่ไหวเลยเรา นึกขึ้นได้แล้วว่ามีธุระพอดี ขอตัวก่อนนะ งั้นไปละมิสกิ ที่เหลือฝากด้วยแล้วเว้ย เดี๋ยว ขอให้ราบรื่นนะเพื่อน แต่รู้แล้วเหรอเนี่ย ได้ยังไงวะ โหทำตัวขนาดนั้น ใครไม่รู้ก็โง่ละไอ้ห่า ฟูจิวาระซังอะเป็นอะไรหรือเปล่า หรือรู้สึกว่าไม่ค่อยสบาย เอ๊ะ เปล่า ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจ้าเอาละ งั้นไม่เอาให้ชัวร์ก็คงไม่ได้แล้วสิเนาะ สัปดาห์หน้าต้องสนุกแน่ๆเลย น่ารัก ผู้หญิงอย่างฟูจิวาระซังเนี่ยสมบูรณ์แบบเลยแฮะ ชุดม.ปลายใส่แล้วขึ้นน่าดูซะด้วยสิ กิฟก็น่ารักจังเลยนะ ผมของฟูจิวาระซังก็สวยอยู่แล้ว นุ่มสลวยดูพริ้วๆไหวๆ ท่าไม่ดีแล้ว เริ่มประมาทซะแล้วเราซูซูจิโร่คุงครับ สนิทกับอิจิโมจิคุงเหรอ ก็หมอนั่นน่ะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ชั้นประถมแล้วแหละ ถึงจะไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าจะอยู่ในหอพักเดียวกันก็เถอะนะ หอเดียวกัน ตอนกินก็กินพร้อมกันด้วยเหรอ ใช่แล้ว งี้นี่เอง งี้ก็ต้องมีทั้งของชอบและก็ไม่ชอบด้วยใช่ไหม ที่จริงทาคิรุน่ะชอบกินปลาไม่ผิดแน่น่ะนะ ก็เพราะพ่อของหมอนั่นน่ะเป็นชาวประมงนี่นะ แต่เอ๊ะ จริงเหรอ ว้า นี่มันแบบว่า เจ๋งสุดๆไปเลยเนาะ อะไร เอ๊ะ นี่ฉันน่ะชอบทำอาหารด้วยล่ะ เดี๋ยวก่อนสิเฮ้ย บางครั้งก็เลยทำมาให้เพื่อนลองชิมดู ถึงจะยังไม่เก่งเท่าไหร่ก็เถอะ หรือว่าอาการแบบนี้มัน เพราะงั้น จริงสิ พอดีว่ามีผู้ชายที่รู้จักอยู่คนนึงกำลังคิดอยู่ว่าคราวนี้จะลองทำอะไรไปให้กินดี ขอปรึกษาหน่อยสิว่าทำอะไรให้เขาไปกินถึงจะชอบนะ ขอโทษนะ ที่จริงเรื่องแบบเนี้ยไม่น่าเอามาปรึกษาผู้ชายก็จริง แต่ พอดีซูซูจิโร่คุงก็เลยเผลอนะ ทำไมกันนะ เป็นก็เพราะว่าสบายใจ จริงสิ หรือว่าบางที คงเพราะเหมือนได้คุยกับผู้หญิงด้วยกันเลยละมั้งนะ เจ็บปวด
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
นั่นสินะ ผู้หญิงที่สมหญิงออกอย่างนั้น ทาเครุเองก็เป็นผู้ชายที่พึ่งพาได้ซะด้วยสิ จะสนใจไปก็ไม่แปลกนี่นะ แต่ทั้งอย่างนั้นแล้วเราล่ะ เหมือนผู้หญิงงั้นเหรอ ไม่เด็ดขาด ฉันน่ะเป็นผู้ชายนะเฟ้ย ถ้าสมใจขึ้นมากกว่านี้แล้วก็ ฟูจิวาระซังต้องหันมามองบ้างแน่ <laughs> ด้วยข่าวลือโง่ๆนั่นที่ปล่อยออกไปทำให้โลกมนุษย์ค่อยมีค่าควรแก่การเฝ้าดูหน่อยนะ นึกแล้วว่าเจ้ามนุษย์นั้นน่ะน่าสนใจจริงๆ โอ้ ด้วยยักษ์บราซิลผู้มีเพียงหนึ่งเดียว เทพแห่งการกลั่นแกล้งได้ต้องตาเข้าแล้ว โชคชะตาของเจ้าหนูนั่นจะเป็นเช่นไรกันเนาะ ว่าแต่ท่านโลกิ ยังจะคิดเล่นกับมนุษย์นั้นอยู่อีกเหรอครับ ทั้งที่รอบตัวก็เต็มไปด้วยเทพพูดเอ้ยเยอะแยะไปหมดไม่ใช่เหรอครับ ก็ใช่นะ แต่นั่นมันกี่พันปีก่อนมาแล้วล่ะ ข้าอุตส่าห์อดทนอยู่ที่นี่เล่นอะไรแผลงๆให้น้อยที่สุดแล้วนะ ไม่มีอะไรจะน่าเบื่อเท่ากับหลังจากการแก้อีกแล้ว ข้าที่กำลังจะตายเพราะความเบื่อก็เลยใช้เวลาในทุกๆวันไปกับการเฝ้ามองหา นี่มันเจ้ามนุษย์นี่แหละ มันทำให้ช็อกอย่างกระถูกฟ้าผ่าเลยทีเดียว อยากเห็นหน้าลำบากใจของมันนัก อยากแกล้ง อยากยั่ว ให้มันโกรธ ตัณหาของข้ามันล้นทะลักเป็นจุดเดือดแล้ว <laughs> นี่คือพรสวรรค์ของเจ้ามนุษย์นี่สินะ ไอแรงบันดาลใจที่ผุดมาแบบสายฟ้าแลบในตอนนั้น พอแกล้งเทพสายฟ้าทอแล้ว ตอนที่กำลังจะถูกฆ่าก็รู้สึกว่าจะได้พลังอย่างเดียวกันมา ทำให้นึกถึงหัวใจแห่งการแกล้ง อันเร่าร้อนเหมือนในตอนนั้นไม่มีผิดเลย เจ้านั่นน่ะ นับเป็นผู้มาโปรดของข้าโดยแท้ ท่านโลกิฟื้นคืนชีพแล้วสุดยอดเลย ไฟลุกพรึบเลยนะครับ <laughs> เอาละอย่างแกมันต้อง ให้ลองกระเดือกการแกล้งระดับสุดยอดของข้าหน่อยซะแล้วสิ เอาละความเป็นไปได้ที่หลับไหลอยู่ในตัวแกเอ๋ย จงปลดปล่อยออกมาซะให้เต็มที่ไปเลย อะไรนะ เอ๋ย ตัวต่อ ว่าแต่สลับตัวต่อแล้วรูปร่างมันแปลกๆแฮะ แต่หรือว่า เป็นพันธุ์ใหม่ ปุ่ง แม่แม่ทำไมคนนั้นน่ะ เขาเหนอะแนะเหนอะหนะเต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ย วันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดอีกวันเลยแฮะ แต่พอมาลองคิดดูแล้วฟูจิวระซังเรื่องทาเครุก็ไม่ได้พูดออกมาตรงๆสักหน่อยว่าชอบหรืออะไรนี่นะ นั่นสิ งั้นอย่างฉันก็ยังมีหวังอยู่สินะ รูปร่างก็รู้สึกว่าตั้งแต่ขึ้นม.ปลายมาก็บึกบึนขึ้นมาหน่อยแล้วด้วย ฉันน่ะจริงนะเฟ้ย ก็ว่าไปนะนะ <laughs> เฮ้ย มิสกิ กับฟูจิวระซังเป็นยังไงบ้างวะ เป็นไปได้สวยไหมวะ ไม่หรอก มันก็แบบตื่นเต้นก็เลยไม่ได้คุยกันเท่าไหร่เดี๋ยวนะ <laughs> งั้นเหรอ เอาเถอะ ของแบบนี้มันก็เล่นกันไม่ได้นี่เนาะ ดูของมันแล้ว มาดูของตัวเอง <laughs> อ้าว มีอะไรเหรอ ฟูจิวระซัง จนกว่าคุณจะยอมรับผมจะเก่งขึ้น แข็งแรงขึ้นให้ได้ครับ เพราะงั้นเมื่อถึงตอนนั้นแล้ว แต่ขอโทษจริงๆด้วยนะ ฉันน่ะไม่เป็นแฟนกับผู้หญิงด้วยกันหรอกจ้ะ เอ๊ะ ยะ อ้าว มิสกิเอ๋ย จงกลายเป็นของเล่นของโชคชะตาซะเถอะยิ่งดิ้นรนได้ยิ่งดี <laughs> จากนั้นช่วยทำให้โลกิผู้นี้ได้มันให้เต็มที่หน่อยเถอะนะ <laughs> โอ้ทำไมฝันอะไรแปลกๆแบบนี้ได้ฟะ แถมยังบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงอีก ไหนจากตัวอะไรแปลกๆที่โผล่มาอีก รีบไปโรงเรียนแล้วลืมๆไปซะดีกว่า หืม อะไรนะ แต่นี่มันหรือว่านะ ป้า ฮะ เฮ้ยมีอะไรกัน มีอะไรอะ อะไรเนี่ย เฮ้ย มิสกิ ทำไมส่งเสียงมาอย่างนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นต่อมาสิเว้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น มิสกิ ไม่มี ช้างน้อยของฉันมันหายไปแล้ว ฮะ มิสกิ นี่นาย ทำยังไงดีล่ะ ฉันกลายเป็นผู้หญิงไปซะแล้ว เช้านี้ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมา ผมก็กลายเป็นผู้หญิงซะแล้ว